กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาว หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำหวาด ชาแนล เด้อ มาพบมาเจอกับคำหวาดมื้อนี้เนาะ คำหวาดมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ซ้อมไก่เนาะพี่น้อง คนหลายอีหลีนะคนมาซื้อไก่เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเรากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คำหวาดได้ทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คนหลายอีหลีเลย ของขายของซื้อก็หลายอีหลีเลยพี่น้อง เห็นบ่ แม่นมาก ว่าแม่นมาก บอกไก่ ขายไก่เลยพี่น้อง ไก่สดๆเลยนะพี่น้อง ไก่สดๆเลยนะ อยากได้ตัวใหญ่ตัวน้อยแบบตัวเป็นๆก็เลือกเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามักแบบเพิ่นฆ่าเนาะ นี่เด้เพิ่นก็ฆ่าให้เรียบร้อยแล้วนี่ เห็นบ่
เห็นบ่ครับถอนไม้ได้เด้อ
คำว่าก็สิบอก เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องเราเนาะ ในคลิปนี้เด้อ ถ้าว่าพ่อแม่พี่น้องเราอยากกินเนาะ อยู่ที่ตลาดบางบอนเนาะ ขายทุกวันเลย
เลือกบ้างครับ
อันนี้ขาเรียบร้อยเลยโลเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบคือกันครับเนื้อเดียวนี่
อ๋อพร้อมลาบเลยใช่ไหม
ครับถอนเอาไม่เลยก็ได้ราคาเดียวกัน
ถอนเอาไปเลยก็ได้ราคาเดียวกัน
โลร้อยหกสิบคือกัน
ครับผม ต้องการต้องการขาเนาะหรือว่าต้องการแบบ
เลือกเลยครับ จับมาเลย
สดๆก็ได้เลยไง
สดๆก็ได้เนาะ
อันนี้เขาเพิ่งฆ่านี่แหละ
ถ้าไปเฮ็ดเลือดแปลงก็เอาไหมครับตัวนี้เลือดมันเฮ็ดบ่ได้
ดูแล้ว
ครับผม ราคาเดียวกันเนาะ
ราคาเดียวกันครับ
ต้องการแบบขาก็ได้เนาะ ราคาเดียวกัน เพิ่นก็ขาแบบสดๆร้อนๆเนี่ย อ่ามานี่ก็เป็ดเห็นบ่พี่น้อง เป็ดไก่แบบสดๆเนาะ ได้แบบสดๆเพิ่นก็จัดให้เนาะพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นขาเรียบร้อยเนาะ อยากได้แบบเพิ่นฆ่าแล้วบ่หรือว่าอยากได้แบบสดๆเนาะ ได้เบิด มันมีตัวใหญ่ตัวน้อยเลือกเอาได้เลยโลด
มาเลยครับโทษนะจ๊ะ
บรรยากาศเนาะอยู่บ่อนเพิ่นขายเป็ดขายไก่เนาะ ก็สิเปื้อนแหน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่น แบบฆ่าเป็ดฆ่าไก่เนาะก็เลยเปื้อน
ไก่นี่ร้อยจักบาท
บ่
กันไก่นี่ร้อยจักบาท
ไก่ร้อยเก้าสิบบ่
กินเป็ดดีกว่าเสร็จ
กินเป็ดดีกว่า เป็ดถูกเนาะ
โอ้กินเป็ดดีกว่า
น้ำหนักหลายกว่าไก่อีก อ๋อ เพราะว่านั้นมันหนักต่างกันเนาะ บรรยากาศตอนนี้ แม่นบ่พี่น้อง มันก็สิเปื้อนแหน่เนาะ ว่าเพิ่นฆ่าเป็ดฆ่าไก่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ มักตัวใหญ่ตัวน้อย เลือกกันได้เลยโลด โลสี่ โลสี่เท่าไหร่ โลสี่สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบโลสี่ เลือกซื้อเอาได้เลยโลด มีตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ โลสี่เนาะ เราเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคำว่าก็สิได้จบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี เป็นเบิดสุผู้สู่คนเนาะที่เข้ามาชมกดติดตาม ช่องคำหวาดเนาะเบิ่งคลิปให้คำหวาด ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ถ้าคำหวาดทำผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุผู้สู่คนเนาะ คำหวาดก็บ่มีหยังสิตอบแทนพ่อแม่พี่น้องเราเนาะ มีแต่สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเราเบิ่งเด้อ นี่ตอนนี้ก็คนชุลมุนกันหลายเนาะ เพราะว่าคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ คำหวาดก็สิได้จบคลิปไปแล้ว ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดซุผู้ซุคนเนาะ